มาทุกคนเรามาอยู่ในโรงแรมแล้ว
เอากด shift นั่งเหรอเอา shift นั่ง
เออกดชิปนั่ง
เอา
กดชิปนั่ง
อันนี้อะไรอ่ะ crouch
You need a key.
ต้องเอากุญแจ
มาแล้ว มาได้กุญแจแล้ว
เอามา ที่เพียงคนเนาะ
ใครให้เอากุญแจริวกูเป็น main character มึงไม่มีสิทธิ์ได้กุญแจ
เรื่องมึง เรา ต้อง
flashlight flashlight ต้องมี flashlight ทุกคน
สไลด์อะไร เพราะบอลมึงมาไหนนะบอลมึงอยู่ไหน
Painting Street Home State
กูแอบผีด้วย
โอ้ย เรื่องสวนบอลหรอกเราเก่งกว่าบอลอยู่แล้ว
เออ
ไอ้โมไม่ต้องพูดนะ ว้าย
อะไรอ่ะ มึงมาจากไหนอ่ะ
ไม่คือถ้ากูห่างจากมึงมากเกินไปที่กูโดนพามากลับแล้วเลือดกูลดเลยเนี่ย
เอาเรือมึงลดเลยเหรอ
ก็มึงโคตรกากบอล
มี flashlight เนี่ยมึง เป็นคนของอะไรก็แล้ว flashlight ฟรีนะ
โอ้ยอะไรอ่ะ
จริง
เออ
กูไม่ได้เกาะเพื่อนกินบอลตายแล้ว
ต้องรอขับวีเพื่อเกิดได้นะไอ้ควายให้บอล
บอล บอล มึงไม่ได้เกาะเพื่อนกินบอลเกาะมึง
เอ้ยเหมือนใน นี่เลยเหมือนในคลิปวิดีโอ
เอ้ยเดี๋ยว
The Back Room เลย
สลับกันมา เปิดละไปเที่ยวเอ้ยเดี๋ยวดิว
เอาไป buddy ริว buddy system ริว buddy system เร็วไปเร็วไปเร็ว
ยอช
Buddy System คืออะไรอ่ะ
เร็ว
ไม่รู้ชุบเพื่อนมั้ง
กูไม่รู้บอลกูทำอะไรไม่
system มั้ง
อะไรอะ อะไรอะโอ้โห
อ๋อริวมึงก็เพื่อริวมึงกลับไปชุบกูได้ริวกลับไปศพกูแล้วชุบ
ไหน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 
ไม่ต้องชุบหรอกเพราะว่าบอลมันโคตร
เอา ไอ้
บอลเกลียดกูเหรอ
เหลือแค่พอเพียงละเพียงเอาเลยลูกเอาเลยลูก
เพียงเอาเลยลูกเพียงเอาเลยลูก
ริวมึงจอยกรุ๊ปเพื่อฟรีรีไว้ริวจอยกรุ๊ปฟรีรีไว้
อ้าวกูโดนเอา
ไหนรู้ไหม
เกมนี้เราต้องทำอะไรอ่ะ
ฮะ
เกมนี้เราต้องทำอะไร
เราก็แค่ต้องเดินไปถึงจุดหมายอะ แบบเดินผ่านประตูไปเรื่อยๆอะ
ต้องไปหากาแฟ
ห้องเท่าไหร่ห้อง
ต้องไปหาเอสเปรสโซ่
เท่าไหร่ห้องที่พันล้านเหรอ
ไปเรียนเรียมออฟเลยนะพอทอไป
เออไป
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 กูว่าบอล
ริวกดยังเนี่ยริวกด
กดอะไร กดแล้วบอลมึงตัวทะลุ
ไอ้ลิวกดเร็ว
บอลมึงตัวทะลุดินอยู่เนี่ย
ดิวมึงก็รู้ว่าใครโหดใครกากนะ ไม่ต้องห่วงเราดิว มันทำอะไรมึงไม่ได้ตราบใดที่มึงใส่พระ
ไอ้โมบ่นอะไรอ่ะ
ไอ้กลวย
ไอ้กล้วยมึงนะมึงกล้วย
ใช่ไหมเพราะว่าบอลใส่ชุดกล้วย
เพียง
ฮะ ฮะ
ตราบใดที่มึงใส่พระมาทำอะไรมึงไม่ได้ใช่ไหม
เออเสียงมันเป็นอย่างนี้เลยอะตอนกูจับมันยัดใส่เครื่องบดเนื้อเป็นอย่างนี้เลยอะ
ไอ้โม
อะไรบอลพูด
เฮ้ยอะไรอะวิญญาณเหรอ ผีเหรอกระสือเหรอ
เจอ jump scare ก่อนแป๊บนึง ว้า jump scare
ยังไม่ได้เจอเลย
เอ้ยโมกูถ่ายนี่ด้วย ถ่ายด้วย
โอ้ยเสียงดัง
จะผ่านแล้ว
เอามึงทิ้งให้กูอยู่คนเดียวนะ
ใช่
เพียงตามไปดู
มึงก็คงเข้าใจได้แล้ว ทีมเราเพย์แบ็ก
ไอโมหัวใจมึงดำมาก
ไม่เป็นไรกูสลับหัวใจกับบูฮอกแล้ว
หัวใจ ข้างเรา
กูไม่ดำแล้วหัวใจกูขาวสว่างแล้วกูหัวใจเดี๋ยวริวแต่ยังไงทุกคนอ่ะริวริวริว
เสียงอะไรอะ นี่ไหนอะ
ยังไงทุกคนก็ต้องมีพลัง
ฮะ
super strength อยู่แล้วเว้ยสำหรับแบบ
อะไรอะกูโดนอะไรอะ
คนแหละ
เอ้า
อะไร
กูตาย
อะ
เอา
ฮะ
ตายได้ไง
เออ
กูไม่รู้
ยังไม่ได้
อยากขอบคุณฟ้า ให้เรามาเป็นลูก
ไม่รอดอะไรริวมึงนี่แม่งโคตรกากมึงบอกไม่รอด
ไปโมเน่ไปเปิดประตูเลย
กูไอ้เหี้ยมึงใช้กูอีกแล้วเหรอมึงกดปุ่มให้กูด้วยไอ้เหี้ยอ่ะใคร
กูอยากบอก
กูลืมวิธีกดปุ่มไปแล้วเฮีย
ก็ได้เข้ามาทีม กูเป็นพระเอกมึงเป็นตัวประกอบเนี่ยเห็นไหมกูมาเร็วกว่ามึงอีก
โอ้ยฉัน
ไม่ถึงมึงจะเป็นพระเอกอะกูก็เป็นตัวประกอบหลักอยู่ดีเฮียตัวประกอบ
ทีมนักปั้ม
จากนั้นกูก็ยืนอยู่ตรงนี้รอเฉยๆใช่ไหม
เป็นตัวประกอบ
ขวานะขับซ้าย
หุ้ย กูเก่งกว่ามึงเลย เดินอากาศ
เออเฮียกูเห็นมึงเดินอากาศเหมือนนี่แหละ
บอ
เอาไปชั้น7นะ
มาแล้ว
คือ
คือ
คือบ่ คือบ่ โอเคริวไป
รึมบะ
มิวมึงอยากเก่งไหมเดินตรงนี้โดยที่ไม่ตกเลย
ซ้าย
เอาผิดที่ขอโทษขอโทษ
อุ้ยเผื่อสะดุด
อุ้ยเผลอสะดุดด้วย
โอ้ยเผลอสะดุดด้วย
อุ้ยกระหลุด
นะ
ตามมาทุกคน
โมเน่มึงจำทางได้ใช่ไหม
ได้กูเก่งขนาดนี้
ไหนไปเลยคนเก่งไปเร็วๆ
เห็นไหมผ่านในรอบเดียวกูโคตรเก่งอ่ะ
เย้เรามาถึงแล้วเย้
เอ้ยประเด็นคือกูไม่ได้ดูแผนที่นะกูใช้ความทรงจำล้วนๆเลย
เชื่อได้ไหม
รถอะริวแปลกวะ
ทำไม
ริวริวแปลกวะริว ริวแปลกไหมไอ้ริว
แปลกมากทำไมกู เดี๋ยว มึงอยู่ไหนกันอะ
ไปเพียงไปเที่ยวกันไป
ได้ได้ได้
กับกูมาไปแบบเพื่อนฝูงแบบไม่อ้วนมาเพียง
รับทราบรับทราบ
มึงอยู่ไหนกันอะ
กูอยู่ข้างนอกฟังเพลงสุดพออยู่ไปเพียงไปเที่ยวกันแบบคนไม่อ้วนมากูจำทางได้หมดแล้วเชื่อกูว่า
เชื่อ
ไอโมรอดูก่อนไหม
ไม่
ใครคือริวอะ
มึงไปกันก่อนเลยเดี๋ยวกูจะรอมึง
อ่ะฮะ
รอทำไม
กูต้องรอมึง
พี่ริวกูต้องพายเรือไปเจอปีศาจที่อ้วนใหญ่เนี่ย
เออส่วนกูจะรออยู่ข้างหน้าหมอก
คืออะไรอะ
แต่หมายความว่าอะไรริว
กูอยู่ห้องหมอกแล้วอะ
ฮะ
มึงอยู่ตรง boss fight อะนะ
ใช่
เอ้า
ริวไปสู้เลยริวกูทำอะไรไม่ได้แล้วริว
เอาทำไมกูตายอ่ะ
ยังงงเลยบอกว่า
เดี๋ยว
เอาออก
เข้าห้องออกน้ำโบ
มันมาไอ้เพียงไอ้เร็ว เป็นอะไร อะไร ฟาด โอ้ โอ้ไม่ไอ้
ไม่ได้ ฉันขอ
กดเนี่ย กด เอาได้เอาอะไรวะ
กูไม่รู้
โอ้ยเหี้ย
มีคนเลว ปลอมลายมือชื่อ ไปร้องเรียนคัดค้าน
ทุกคน
เดี๋ยวนี่คือเพียงไว้เปิดสวิตช์เพียงเปิดสวิตช์เพียงเปิดสวิตช์เปิดสวิตช์ก่อนเพียง
เปิดสวิตช์ตรงไหน
ไอเปิดสวิตช์ไอตรงไอเนี้ยตรงทางเข้าอ่ะเพียงหันออกไปก่อนหันไปก่อนเพียงหันไปก่อนหันไปก่อนหันไปก่อน หันไปก่อนด้านเราเพียงเห็นสวิตช์ตรงทางเห็นสวิตช์ตรงประตูไหมเออ
โอ้
เพียงระวังนะเพียงเจอตัวโอ้
มันมาอีกแล้วย่อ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 
ย อย่าเพิ่งออกนะเพียงเอ้ยหรือออกเลยเหรอวะ เพียงอยากลองไหมล่ะ
โอเคเพียงตราบใดที่มึงย่องอยู่มันจะไม่เห็นมึงไปเลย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 ไป
เดินไปข้างบนเดินไปข้างบนเพียง
ไปขึ้นไปข้างบนขึ้นไปข้างบนขึ้นไปข้างบนเพียงขึ้นไปข้างบนขึ้นไปข้างบนขึ้นไปข้างบนบันไดขึ้นไป
ขึ้นไปข้างบนนะ
ขึ้นไปข้าง
บันไดขึ้นไปหยิบกุญแจตรงนั้นอะ โอเค
เออ
แล้วก็ไปเล่นมินิเกม
โอ้เสียงโคตรดังเลยกว่ามันได้ยินเอาจริงไหม
นี่เกมอะไร
ก็ถ้าไหนมันขึ้นว่ากระพริบมึงก็ไปเปิดอันนั้นอะถ้าไหน
เมื่อกี้ มันจะเป็นเลขมันจะเป็นเลขนะเพียงมันคือเป็นเลขแล้วก็สี่เหลี่ยมถ้าสี่เหลี่ยมไหนมีข้างในก็ให้
9
ถ้านั่นแหละถ้าสี่เหลี่ยมไหนส่องสว่างมึงก็เปิดถ้าสี่เหลี่ยมอันไหนมันไม่สว่างมันก็ไม่ต้องไปเปิดมันปิดไว้
เออเพียงไปเล่นเลยไปเล่นเลย
10
เออไม่ต้องวิ่งไม่ต้องวิ่งถ้าวิ่งตาย
ไม่ต้องวิ่งไม่ต้องวิ่งไม่ต้องวิ่ง ทำดีๆทำดีๆเพียง
ดีดีลูกดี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 ลูก
ทำดีๆลูกทำดีๆลูก ดีๆนะลูกนะดีๆนะ ไปขึ้นลิฟต์ไป
จะดูข้างหลังให้ว่ามันมาตามมาหรือเปล่าดูข้างหลังให้เพียงไปเปิดลิฟต์เข้าไปเปิดลิฟต์เลย เข้าไปกดลิฟต์กดลิฟต์กดลิฟต์
เข้าไปกดลิฟต์เข้าไปกดเย้
เออ
เย้อ้า
ไอ้ควาย
ควาย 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 เพียงอะไรวะ Let's go
ลงไป
มองอะไรเพียงมองอะไรอ่ะ
โอ้โห
เอา โอ้ยหัวควายที่นี่
อ้าว เพียงมึงลงไปไหนอะ
ไอหัวควรไปโอ้ยเพียง ตายไป
To be continue.
เพียงตายละ
ยังไม่ตายยังไม่ตาย to be continue อยู่